ผมก็จะแนะนำนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เอาปลั๊กออกก่อนนะครับ ผมจะเริ่มพิธีซ่อมปลั๊กนะครับ ว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างที่สามารถซ่อมปลั๊กได้นะครับ หนึ่งนะครับ เป็นมิเตอร์นะครับ เป็นมิเตอร์แบบเข็มก็ได้แบบดิจิตอลก็ได้ แต่ผมถนัดแบบเข็มนะครับ ก็เป็นมิเตอร์แบบเข็มนะครับ ก็จะมีปลายหัวออกมา 2 หัวนะครับ เป็นปลาย 2 ปลายเพื่อวัดขั้วบวกขั้วลบนะครับ เพื่อวัดต้นทางปลายทางนะครับผม จะมีย่านนะครับ มีย่าน ผมจะชี้คร่าวๆนะครับ อันนี้ย่านโวลต์ DC นะครับ DC โวลต์วัดไฟเฉพาะ DC นะครับ สีขาวลงมานะครับ โดยเฉพาะ DC แล้วก็สีแดงนะครับ แดงลงมาเนี่ยก็เป็นวัดไฟ AC โวลต์นะครับ วัดไฟบ้านนะครับ วัดไฟบ้านตรงนี้ วัดไฟบ้าน วัดไฟบ้าน คือไฟที่เป็นไฟ 50 โวลต์ก็ได้ที่ยังไม่ได้coupling ยังไม่ได้ผ่าน bridge ไดโอดนะครับ ถ้าผ่าน bridge ออกมาก็จะเป็นไฟ DC ฝั่งนี้นะครับ ก็อธิบายไม่เข้าใจทั้งหมดนะครับ ก็สำหรับคนที่เก่งอยู่แล้วก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ฝั่งนี้คือวัดโอห์มนะครับ ย่านโอห์มนะครับ ย่านสีขาวครับ10คูณ 10K นะครับ มาถึงคูณ1อันนี้ก็เป็นเสียงนะครับย่านเสียงนะครับว่ามีเสียงไหมมิเตอร์ตัวนี้ผมก็ใช้มาประมาณ 4-5 ปีนะครับ ก็คุ้มมากๆเลยนะครับมิเตอร์ เป็นรุ่นของซันว่านะครับซันว่านะครับตัวนี้นะครับแตะดูเสียงไม่มีนะครับก็เสียงไม่มีก็ถ่านเริ่มอ่อนแล้วมั้งครับก็ปกติจะมีเสียงติดๆปกติก็ไม่ค่อยได้ใช้ครับ จะใช้เป็นบางโอกาสนะครับก็วัดย่าน อันนี้วัดมานี่นะครับ เราดูตรงนี้นะครับ หัวขีดนี้นะครับ หัวขีดที่เป็นอย่างนี้ก็คือสัญลักษณ์ของเราจะวัดย่านไหนนะครับเราเลื่อนมานะครับวัด AC ไว้ก่อนนะครับ250 โวลต์ AC ไว้ก่อน อุปกรณ์ถัดไปก็จะมีนะครับไขควงนะครับไขควงหรือสกรูไลนะครับ ไขควงก็เอาไว้สำหรับขันสกรูขันน็อตนะครับ จากปลั๊กไฟนะครับขันออกเพื่อเราจะเอาออกมาทำการซ่อมนะครับก็เป็นการตัวขันสกรูจากปลั๊กไฟนะครับ ไขควงตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีอีกนะครับ ตะกั่วนะครับผมตะกั่วก็เอาไว้บัดกรีจำเป็นทุกงานเลยนะครับตะกั่วบัดกรีจำเป็นทุกงานเลยนะครับ แล้วก็มีมีดคัตเตอร์นะครับ มีมีดคัตเตอร์แล้วก็ ตัวนี้ต้องซื้อไว้นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช้กับปลั๊กนะครับแต่ใช้กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เขาเรียกว่าตัวดูดนะครับตัวดูดตัวดูด ตะกั่วนะครับตัวดูดตะกั่ว แล้วก็มีฟักนะครับฟักนะครับ ฟักใช้กับตะกั่วนะครับ แต่ฟักอาจจะหมดแล้วนะครับ เปิดขึ้นมาก็ไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวผมต้อง ไปซื้อใหม่นะครับอันนี้เอาไว้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ ฟักเสร็จแล้วก็หัวแรงนะครับหัวแรงกำลังร้อนๆเลยนะครับหัวแรงนะครับ ประมาณนี้นะครับการที่เราจะซ่อมปลั๊กนะครับ การที่เราจะซ่อมปลั๊กก็มีอุปกรณ์ประมาณนี้ก็ได้นะครับผม แต่เราก็ ทำงานถัดไปงานใหญ่ขึ้นไปกว่านี้อีกก็อาจจะมีเพิ่มขึ้นมานะครับแต่หลักๆแล้วก็อยู่ประมาณนี้นะครับอุปกรณ์ของเราก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมก็ ไปดูขั้นตอนต่อไปเลยนะครับผม ดูขั้นตอนต่อไปขั้นตอนนี้ก็เสร็จสิ้นนะครับ ของขั้นตอนเตรียมอุปกรณ์ที่จะซ่อมปลั๊กไฟฟ้านะครับ